Uday Hussein ชายผู้ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายและความวิปริต ผู้ใช้อำนาจในทางที่ผิด จนสร้างความหวาดกลัวไปทั่วอิรัก แต่เมื่ออำนาจนั้นเริ่มสั่นคลอน ศัตรูนั้นก็เริ่มก่อตัวขึ้น และสงครามกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าอิรักไปตลอดกาล จุดจบของเขานั้นจึงเป็นเพียงแค่เรื่องของเวลาเพียงเท่านั้น และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast ซัดดัมฮุสเซน หนึ่งในเผด็จการที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ ได้ก่ออาชญากรรมและความโหดร้ายมากมายมานับไม่ถ้วนตลอดชีวิตของเขา แต่ซัดดัมนั้นไม่ใช่คนเดียวในตระกูลฮุสเซน ที่ถูกจดจำในฐานะผู้ก่ออาชญากรรมที่โหดเหี้ยม ลูกชายของเขา Uday Hussein ก็กลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่น่าหวาดกลัวที่สุดแห่งยุค ด้วยชีวิตที่เต็มไปด้วยอภิสิทธิ์ ความโหดร้าย และอำนาจที่ไร้ขีดจำกัด นี่คือเรื่องราวของ Uday Hussein ว่าเขากลายเป็นชายที่ถูกเกรงกลัวที่สุดในอิรักได้อย่างไร Uday Hussein เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ที่กรุงแบกแดด ตั้งแต่วัยเด็ก เขาถูกฝึกให้เดินตามรอยเท้าของพ่อ ในฐานะลูกชายคนโตของซัดดัม เขาเคยถูกวางตัวให้เป็นทายาทของระบอบการปกครอง แต่พฤติกรรมที่รุนแรงและคาดเดาไม่ได้ของเขานั้นทำให้เห็นว่าเขาไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำ แม้ว่าจะไม่ได้สืบทอดตำแหน่งโดยตรง แต่อูเดก็มีอิทธิพลอย่างมากในด้านกีฬา สื่อ และความมั่นคง ซึ่งเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม ในระดับที่แม้แต่สมาชิกในระบอบเผด็จการของซัดดัมเองยังต้องตกตะลึง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ อูเดได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะกรรมการโอลิมปิกอิรัก และสมาคมฟุตบอลแห่งอิรักซึ่งนำไปสู่ยุคที่นักกีฬานั้นถูกข่มขู่ คุกคาม และทรมานหากว่าทำผลงานได้ไม่ดี คาริมซัดดัม อดีตนักฟุตบอลทีมชาติอิรักเล่าว่า ผมเป็นดาวซันโวประจำทีม แต่ถ้าผมจบแมตช์โดยที่ไม่ได้ทำประตู ผมจะถูกส่งเข้าคุก ห้า วัน ช่วงแรกแค่ถูกขัง แต่หลังจากนั้นก็เริ่มโดนเฆี่ยนตีและทรมาน นักเตะหลายคนเล่าถึงการถูกโกนหัวหลังจากการเล่นที่แย่รวมถึงการถูกส่งไปฝึกกับทหารเป็นเวลาหลายสัปดาห์ บางครั้งพวกเขาก็ถูกลากไปตามพื้นกรวด หรือถูกบังคับให้กระโดดลงไปในบ่อสิ่งปฏิกูล จนติดเชื้อรุนแรง หลังจากที่อิรักไม่ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบสี่ อูเดบังคับให้นักเตะฝึกซ้อมด้วยลูกฟุตบอลที่ทำมาจากคอนกรีต อูเดก่อตั้งสมาคมฟุตบอลอันราชิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่ประสบความสำเร็จที่สุดของอิรัก แต่วิธีที่เขาทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น ไม่ใช่ด้วยการแข่งขันที่ยุติธรรม แต่เป็นการลักพาตัวและบังคับนักเตะให้ย้ายมาเล่นในทีมของตน นักกีฬาที่ปฏิเสธจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่เลวร้าย นักข่าวกีฬาที่กล้าตีแผ่ความโหดร้ายของเขาก็จะถูกลงโทษอย่างรุนแรงเช่นกัน นอกสนามกีฬา อูเดก็ยังเป็นปีศาจร้ายในชีวิตส่วนตัว พระราชวังของเขาเต็มไปด้วยภาพวาดลามก น้ำพุในร่ม และกองยาเสพติดจำนวนมหาศาล เขาขึ้นชื่อเรื่องการลักพาตัวผู้หญิงที่เขาสนใจ แล้วพาพวกเธอไปที่วังเพื่อกระทำสิ่งที่เลวร้าย ความกระหายในอำนาจ และการชอบควบคุมของเขาขยายไปถึงชีวิตคู่ เขาแต่งงานสองครั้งกับลูกสาวของข้าราชการระดับสูง แต่ทั้งสองชีวิตคู่ก็จบลงด้วยความรุนแรง เพราะว่าเขาทำร้ายภรรยาของตนอย่างโหดเหี้ยม แม้จะมีชื่อเสียงด้านความป่าเถื่อน แต่อูเดก็มีมันสมองที่เฉียบแหลม เขาจบปริญญาเอกด้านรัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยแบกแดดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยเขียนวิทยานิพนธ์เรื่องโลกหลังสงครามเย็น อย่างไรก็ตาม อำนาจที่แท้จริงของเขาอยู่ในโลกใต้ดิน ที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบขนส่งน้ำมัน บุหรี่ และโคเคน เขาสร้างอาณาจักรอาชญากรรมขนาดใหญ่ ภายใต้การคุ้มครองของซัดดัม ทำให้เขามีความมั่งคั่ง และสามารถใช้ชีวิตที่หรูหราได้อย่างเต็มที่ ธุรกิจของเขานั้นครอบคลุมตั้งแต่การฟอกเงินไปจนถึงการค้าสารเสพติด อูเดยังเป็นเจ้าของเครือร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อว่าซุปเปอร์ชิคเก้นและบริษัทไอศครีมชื่อดิเวฟ ซึ่งเป็นฉากบังหน้าสำหรับกิจกรรมผิดกฎหมายของเขา อูเดยังมีบทบาทในสื่อโดยใช้นามแฝงว่าอาบูซาฮานหรือว่าพ่อหมาป่า เขาเป็นบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์บาเบล ซึ่งดูเหมือนจะเป็นสื่อที่อิสระ แต่แท้จริงแล้วเป็นเครื่องมือในการโฆษณาชวนเชื่อของเขา บทความของอูเดเต็มไปด้วยถ้อยคำรุนแรงและก้าวร้าว หนึ่งในบทความที่โด่งดังของเขา คือที่ลงวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันสาม ซึ่งในบทความนั้นเป็นการโจมตีสหรัฐอย่างรุนแรง และทำนายว่าสงครามอิรักจะเต็มไปด้วยความนองเลือด ในขณะที่ประชาชนอิรักต้องเผชิญกับความยากลำบากจากมาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศ อูเดกลับใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย เขามีรถยนต์หรูหรามากมาย รวมถึงปอร์เช่ เฟอร์รารี่ และแลมโบกินี หนึ่งในรถที่เขาครอบครองคือ Lamborghini แอล เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง หรือที่รู้จักกันในชื่อ Rambo Lambo นอกจากนี้ เขายังมีรถยนต์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบ เช่น London Taxi และ Ford Buddy Wagon แน่นอนว่ารถเหล่านี้ถูกซื้อมาด้วยเงินสกปรกจากการค้ายาเสพติดและน้ำมันเถื่อน อูเด้เคยถูกมองว่าเป็นทายาทของซัดดัมฮุสเซน แต่ความโหดร้ายและความบ้าคลั่งของเขา ทำให้แม้แต่พ่อของเขาก็ยังต้องพิจารณาทางเลือกอื่นแทน ในที่สุด Uday Hussein กลายเป็นสัญลักษณ์ของความโหดเหี้ยมและอำนาจที่ถูกใช้อย่างไร้ความปราณีในยุคของซัดดัม นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวของ Uday Hussein ชายผู้เคยมีอำนาจเหนือชีวิตของผู้คนมากมาย แต่สุดท้ายก็กลับถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะปีศาจในร่างมนุษย์ ซัดดัมฮุสเซน มองว่าเขามีพฤติกรรมที่ไม่แน่นอนและควบคุมยากเกินกว่าที่จะเป็นผู้นำได้ ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อ รวมถึงน้องชายของเขา กุไซ ตึงเครียดมาก จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของอูเดเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เมื่อเขาก่อเหตุฆาตกรรมฆ่ามานฮันนากาโก ฆ่ามานฮันนาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของซัดดัมฮุสเซน และยังทำหน้าที่เป็นคนชิมอาหารให้กับผู้นำอิรักอีกด้วย ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คามานเป็นคนที่แนะนำให้ซัดดัมนั้นรู้จักกับซามิราชาบัน ซึ่งต่อมากลายเป็นภรรยาคนที่สองของซัดดัม คามานยังเป็นคนที่คอยจัดการให้ทั้งคู่นั้นได้มาพบกันบ่อยครั้ง และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซัดดัมกับซามิราได้แต่งงานกันอย่างลับๆ หลังจากนั้นไม่นาน ซามิราก็เริ่มปรากฏตัวต่อสาธารณะในฐานะภรรยาของซัดดัม ซึ่งเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับภรรยาคนแรกของซัดดัม รวมถึงอูเด้เองด้วย อูเด้มองว่าการแต่งงานของพ่อเป็นการดูถูกเกียรติของแม่เขา และยังเป็นภัยคุกคามต่อสถานะของเขาในฐานะทายาทของซัดดัม ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ระหว่างงานเลี้ยงต้อนรับภริยาของประธานาธิบดีอียิปต์ อูเด้ได้เข้าไปทำร้ายคามานฮันนาอย่างโหดเหี้ยม เขาใช้ไม้กอล์ฟฟาดคามานจนเสียชีวิต ก่อนที่จะยิงซ้ำเพื่อให้แน่ใจว่าเหยื่อนั้นไม่รอด ซัดดัมฮุสเซนโกรธมากกับเหตุการณ์นี้ และสั่งให้จับกุมอูเด้ในทันที อย่างไรก็ตาม อูเด้ได้รับการปล่อยตัว หลังจากที่แม่ของเขานั้น เข้าไปขอร้องให้ซัดดัมให้อภัยลูกชาย ต่อมา ซัดดัมตัดสินใจเนรเทศอูเด้ไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ เพื่อหวังให้ลูกชายนั้นสงบสติอารมณ์ และปรับพฤติกรรม แต่การถูกส่งตัวไปต่างแดน ไม่ได้ทำให้อูเด้นั้นเปลี่ยนแปลง เขายังมีพฤติกรรมรุนแรงเหมือนเดิม และสุดท้ายเขาก็ถูกขับไล่ออกจากสวิตเซอร์แลนด์ในข้อหาที่มีอาวุธปืนผิดกฎหมาย ในขณะที่อูเด้เป็นคนอารมณ์รุนแรงและเอาแน่เอานอนไม่ได้ น้องชายของเขากุไซฮุสเซน กลับแตกต่างอย่างสิ้นเชิง กุไซเป็นคนสุขุม รอบคอบ และมีความสามารถในการบริหารอำนาจมากกว่า ทำให้ซัดดัมเริ่มมอบหมายหน้าที่สำคัญให้กับกุไซ โดยเฉพาะในด้านการทหารและความมั่นคงของประเทศ กูไซได้รับความไว้วางใจให้ดูแลกองกำลังริพับลิกันการ์ดและหน่วยรักษาความมั่นคงภายใน ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ช่วยทำให้ซัดดัมนั้นคงอำนาจไว้ได้ ช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สถานการณ์เริ่มชัดเจนว่ากูไซไม่ใช่อูเดที่จะเป็นผู้สืบทอดอำนาจของซัดดัม เรื่องนี้ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการในปี สองพัน เมื่อกูไซได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทายาททางการเมืองของพ่อ อูเดโกรธแค้นที่ถูกลดบทบาท และยิ่งกลายเป็นคนอำมหิตและฟุ่มเฟือยมากขึ้นไปอีก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซัดดัมฮุสเซนได้จัดงานแต่งงานลูกสาวทั้งสองคนของเขากับพี่น้องตระกูลคามาน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือฮุสเซนคามาน ชายผู้ได้รับความไว้วางใจจากซัดดัมให้ดูแลโครงการนิวเคลียร์ของอิรัก และเป็นที่โปรดปรานของผู้นำเผด็จการเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นถูกมองว่าอาจจะเป็นผู้สืบทอดอำนาจในอนาคต แต่เรื่องนี้ทำให้อูเดไม่พอใจอย่างแรง เขาอิจฉาฮุสเซนคามาน และไม่สามารถทนเห็นอีกฝ่ายมีอำนาจมากขึ้นได้ ในที่สุด ความขัดแย้งระหว่างทั้งสองคนก็ทวีความรุนแรงขึ้น จนถึงขั้นที่อูเดนั้นพยายามลอบสังหารฮุสเซนคามาน แม้จะรอดชีวิตจากความพยายามลอบสังหาร แต่ฮุสเซนคามานก็รู้ว่าการอยู่ในอิรักต่อไปนั้นไม่ปลอดภัยอีกแล้ว ในที่สุดเขากับพี่ชาย รวมถึงภรรยาที่เป็นลูกสาวของซัดดัม ตัดสินใจแปรพักตร์และลี้ภัยไปยังจอร์แดน การหลบหนีของพวกเขาสร้างความโกรธแค้นให้กับซัดดัมเป็นอย่างมาก และเพื่อกู้คืนศักดิ์ศรีของตนเอง ซัดดัมพยายามเกลี้ยกล่อมให้ฮุสเซนคามานและครอบครัวกลับมาอิรัก เขารับปากว่าพวกเขาจะได้รับอภัยโทษและความปลอดภัยอย่างเต็มที่ ในที่สุด ฮุสเซนคามานก็หลงเชื่อคำพูดของซัดดัมและตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิด แต่เขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำไปสู่หายนะที่ไม่มีวันย้อนคืนได้ แม้จะมีความกลัว แต่ในที่สุด ฮุสเซนคามานและครอบครัวก็ตัดสินใจกลับมาที่อิรัก หลังจากซัดดัมให้คำมั่นสัญญาว่าพวกเขาจะได้รับการอภัยโทษและความปลอดภัย อย่างไรก็ตาม นี่กลายเป็นการตัดสินใจที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของพวกเขา ทันทีที่เดินทางกลับมา พี่น้องคามานถูกบังคับให้หย่าขาดกับลูกสาวของซัดดัม ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งคู่ก็ถูกประหารชีวิตอย่างโหดเหี้ยม ศพของพวกเขาถูกลากไปตามถนนในกรุงแบกแดด เพื่อเป็นการเตือนให้ทุกคนเห็นว่า นี่คือจุดจบของผู้ที่คิดทรยศต่อซัดดัม และยังเป็นการส่งสัญญาณถึงผู้ที่พยายามขวางทางอูเดด้วย ด้วยศัตรูที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น ก่อนที่อูเดจะพบจุดจบของตัวเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ขณะที่ขับรถเฟอร์รารี่สีม่วง ผ่านเขตเอลมันซูในแบกแดด อูเดสังเกตเห็นหญิงสาวสวยคนหนึ่ง เขาสั่งให้เพื่อนสนิทอาลีซาฮา ไปพูดคุยและพาเธอมาให้เขา ขณะที่อูเดนั่งรออยู่ในรถ เขากลับถูกลอบสังหาร โดยถูกยิงเจ็ดนัด อาลีซาฮาสามารถช่วยชีวิตอูเดไว้ได้ โดยพาเขาส่งโรงพยาบาล แต่ไม่กี่ปีต่อมา อาลีซาฮาก็พยายามหลบหนีออกจากอิรัก แต่ทว่าความพยายามของเขานั้นล้มเหลว และเพื่อเป็นการลงโทษ อูเดสั่งให้หน่วยรบพิเศษเฟดายินซัดดัม ตัดลิ้นของอาลีซาฮาออก และสั่งประหารชีวิตพี่ชายกับหลานชายของเขา แม้ว่าพวกเขาจะได้รับการอภัยโทษในที่สุด แต่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับแผนลอบสังหารอูเดทั้งหมด รวมถึงครอบครัวของพวกเขาก็ถูกประหารอย่างรวดเร็ว อูเดไม่เคยหายขาดจากบาดแผลที่ได้รับ ส่งผลให้เขาต้องเดินกระเพลกไปตลอดชีวิต แต่ตรงกันข้ามกับความเชื่อของหลายๆคน การลอบสังหารครั้งนั้นไม่ได้ทำให้อูเดไร้สมรรถภาพทางเพศ กลับกัน มันยิ่งกระตุ้นความต้องการทางเพศ และความรุนแรงในตัวเขาให้ทวีคูณยิ่งขึ้น แม้รายงานเกี่ยวกับอาชญากรรมของอูเดบางส่วนนั้นจะถูกพูดให้เกินจริงหรือว่าถูกแต่งขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่มีข้อกังขาเลย ว่าเขาเป็นบุคคลที่มีรสนิยมซาดิสอย่างรุนแรง ความหมกมุ่นของเขาทำให้เขาควบคุมประชากรอิรักโดยกำลังทหารที่โหดเหี้ยม เฟดายินซัดดัม หน่วยรบพิเศษที่ไม่ขึ้นตรงต่อกฎหมาย และรับคำสั่งโดยตรงจากอูเด พวกเขาทำหน้าที่เป็นกองทัพส่วนตัวที่ใช้กำจัดศัตรูและก่ออาชญากรรมต่างๆมากมาย รวมถึงการลักลอบขนโคเคนและสินค้าต้องห้ามของสหประชาชาติ หลังจากการรุกรานคูเวต ในฐานะที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Star Wars อูเดออกแบบหมวกและเครื่องแบบของเฟดายีน ให้ดูคล้ายกับชุดของดาร์ธเวเดอร์ อย่างไรก็ตาม หมวกเหล่านี้ทำจากไฟเบอร์กลาสคุณภาพต่ำ และแทบไม่มีประสิทธิภาพในการป้องกันระหว่างการสู้รบ ในช่วงต้นทศวรรษที่ สองพัน สถานการณ์โลกเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สหรัฐอเมริกา ภายใต้การนำของประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช เริ่มจับตามองอิรักมากขึ้น โดยกล่าวหาว่ารัฐบาลของซัดดัมมีอาวุธทำลายล้างสูง และอาจมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้าย แม้ในภายหลังข้อกล่าวหาเหล่านี้จะถูกพิสูจน์ว่าไม่มีมูล แต่ก็กลายเป็นข้ออ้างที่สหรัฐใช้ในการเปิดฉากบุกอิรัก เมื่อการรุกรานใกล้เข้ามา อูเดและกุไซเริ่มเตรียมตัวรับมือ อูเดยิ่งหวาดระแวงและโหดร้ายมากขึ้น แต่ลึกๆแล้ว เขาก็รู้ว่าวันเวลาของเขานั้นใกล้ที่จะหมดลง ในเดือนมีนาคมปี สองพันสาม สหรัฐและพันธมิตรเปิดฉากปฏิบัติการอิรักเสรี หรือว่า Operation Iraq Freedom การโจมตีแบบ Shock and Awe มุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญและกองทัพของซัดดัม เพียงไม่กี่สัปดาห์ กองกำลังสหรัฐสามารถยึดแบกแดดได้สำเร็จ ส่งผลให้สมาชิกตระกูลฮุสเซนต้องหลบหนี อูเดและกุไซหนีไปยังเมืองโมซูล หลบซ่อนตัวในบ้านพักของพันธมิตรคนหนึ่ง ในระหว่างนั้นสหรัฐออกรายชื่อผู้ต้องการตัวมากที่สุด โดยมีภาพของบุคคลสำคัญในรัฐบาลของซัดดัม โดยเปรียบซัดดัมเป็นเอดโพดำ กุไซเป็นเอดดอกจิก และอูเดเป็นเอดโพแดง การจับตัวหรือว่าสังหารพวกเขากลายเป็นภารกิจที่สำคัญ เมื่อทหารสหรัฐบุกค้นสำนักงานใหญ่ของอูเดในแบกแดด พวกเขาพบสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ห้องทรมานที่เต็มไปด้วยเครื่องมือยุคกลาง รวมถึงไอรอนไมเดน และเครื่องช็อตไฟฟ้าที่ทำจากโครงเตียง หลักฐานเกี่ยวกับความโหดร้ายของอูเดมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง แต่ตัวเขานั้นกลับหายไป จนกระทั่งวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันสาม กองทัพสหรัฐได้รับเบาะแสว่าอูเดและกุไซหลบซ่อนตัวอยู่ในวิลล่าแห่งหนึ่งในโมซูล บ้านหลังนี้เป็นของนักธุรกิจที่เคยเป็นพันธมิตรของครอบครัวฮุสเซน แต่เพื่อแลกกับเงินรางวัล สามสิบ ล้านดอลลาร์ เขาตัดสินใจหักหลังและแจ้งข่าวให้กับสหรัฐทราบ ทหารจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ ยี่สิบ หรือว่า Task Force ยี่สิบ รวมกับทหารจากกองบิน หนึ่งศูนย์หนึ่ง พร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่และอาวุธต่อต้านรถถัง เขาปิดล้อมบ้านหลังดังกล่าว พวกเขาเรียกร้องให้อูเดและกุไซยอมจำนน แต่ทั้งคู่ปฏิเสธที่จะมอบตัว การต่อสู้ที่ดุเดือดดำเนินไปนานกว่า สี่ ชั่วโมง อูเด กุไซ และมุสตาฟา ลูกชายวัย สิบสี่ ปีของกุไซ ต่อต้านอย่างสุดกำลัง โดยใช้อาวุธอัตโนมัติและระเบิดมือโจมตีทหารสหรัฐ กองทัพสหรัฐต้องใช้จรวดนำวิถี และกำลังเสริมเพื่อบดขยี้แนวป้องกันของพวกเขา ในที่สุดวิลล่าก็กลายเป็นซากปรักหักพัง เมื่อการสู้รบยุติลง ทหารสหรัฐเข้าไปตรวจสอบและพบว่ามีสี่ศพ หนึ่งในนั้นคืออูเด การพิสูจน์อัตลักษณ์ผ่านบันทึกทางทันตกรรม ยืนยันว่าชายที่นอนจมกองเลือดอยู่เบื้องหน้า นั้นคือ Uday Hussein การตายของ Uday Hussein และกุไซ ถือเป็นจุดจบของยุคแห่งความโหดร้ายในอิรัก หลายคนรู้สึกโล่งใจ ที่เผด็จการผู้เหี้ยมโหดถูกกำจัดไปแล้ว และเพื่อยืนยันข่าวนี้ กองทัพสหรัฐเผยแพร่ภาพถ่ายศพของพี่น้องฮุสเซนให้กับประชาชนเห็น ไม่ว่าภาพเหล่านั้นจะสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ แต่ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าอาณาจักรของซัดดัมนั้นได้มาถึงจุดจบแล้ว เมื่อบุกค้นบ้านพักของอูเด ทหารพบหลักฐานเกี่ยวกับชีวิตที่ฟุ่มเฟือยของเขา ภาพวาดหญิงเปลือยจำนวนมาก กองเอกสารเกี่ยวกับโสเภณีที่มีคะแนนให้แต่ละคน รถยนต์หรู โรงเก็บไวน์มูลค่ากว่าล้านดอลลาร์ และสวนสัตว์ส่วนตัวที่มีเสือชีตา สิงโต และหมี และนี่ ก็คือจุดจบของ Uday Hussein ชายผู้เคยครองอำนาจด้วยความหวาดกลัวและความป่าเถื่อน และก็จบลงไปแล้วนะครับ กับผู้นำในคราบปีศาจซาดิสปฏิบัติการดับฝันนรก Uday Hussein เพื่อนๆฟังจบแล้ว มีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ทั้งช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตามนะครับ ขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้ทราบและเป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ